หมากเพชรก็งามงาม กำลังสิออกหมากนะครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม แปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม สังเกตนะครับ สังเกต ด้านล่างนี่ ด้านล่างนี่สิบ่มีใบเลยครับนี่ เพิ่นก็ตัดแต่งแล้วก็มัดขึ้นตามไม้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับกับมื้อนี้เกษตรพาเฮ็ดกสิพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิ่ง วิธีปลูกฟักนะครับ ฟักหอมเฮานี่แหละครับ แบบขึ้นค้าง ปลูกแค่หกต้นนะครับ ปลูกแค่หกต้น อันนี้คือหกต้น แต่หมากนี่ น่าจะเกือบฮอดร้อยพุ่นแหละครับ เบิ่งครับ ใส่พื้นที่กับบ่หลายนะครับ ใส่พื้นที่กับประมาณสิบเมตรนี่แหละครับ ความยาวของแปลงเนาะ ความยาวของแปลงก็ประมาณสิบเมตร ความกว้างของแปลงก็ประมาณสาม สาม สามเมตรนะครับ สามเมตรกว่าๆนี่เลยนะครับ มาเบิ่งเลย ตอนนี้ฟักเฮากำลัง ใกล้สิเก็บผลผลิตนะครับ ย้ำว่า ปลูกแค่หกต้นนะครับ แต่ให้ผลผลิต มหาศาลนะครับ เรียกว่ามหาศาล นี่เลย เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งต้นหมากฟักนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ วิธีปลูกเพิ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงของพี่ชายนะครับ พี่ชายเพิ่นปลูกไว้อยู่ข้างเฮือนนะครับ อ่า ระหว่างแปลง ใต้ห่ม ฟักเพิ่นก็สิปลูกผักสวนครัวนะครับ ผักบุ้ง ผักสลัด มะเขือเทศ มะเขือเปราะนะครับ แล้วก็จะมีการเลี้ยงแหนแดงนี่ครับ แหนแดงนี่เพิ่นบ่ได้ทิ่มได้ครับนี่ ส่วนหนึ่งเพิ่นก็ไปให้ไก่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพิ่นเพิ่นก็เอามา นี่แหละครับ บำรุงดินนะครับ นี่เลย อันนี้คือเศษแหนแดงที่เพิ่น อ่าเก็บขึ้นมา จากบ่อนี่แหละครับ เพิ่นก็เก็บขึ้นมาแบบสดๆเลยนะครับ สดๆแล้วก็เอามา ใส่บริเวณรอบ ต้นฟักนะครับ ต้นฟักและก็ผักสวนครัว แหนแดงก็สิย่อยสลายกลายไปเป็นปุ๋ยนะครับ พวกแหนแดง พวกแหนแดงนี่จะมีพวก สารอาหารหลายนะครับ โดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนนะครับเนาะ เฮ็ดให้พืชเฮาเจริญงอกงาม ถามสอบถามเบื้องต้นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ ก่อนสิปลูกเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกประมาณกิโลหนึ่งพุ่นละครับ อ่าปลูกขุดหลุมประมาณสามสิบเซน สามสิบคูณสามสิบนะครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ คลุกเข้าไปในดินน้ำกันเลย หลังจากปลูกนะครับ หลังจากปลูกสังเกตนะครับสังเกต เพิ่นสิตัดแต่งกิ่งนะครับด้านล่างนี่ ด้านล่างนี่สิบ่มีใบเลยครับนี่ เพิ่นก็ตัดแต่งแล้วก็มัดขึ้นตามไม้นะครับ ความสูงก็ประมาณ เมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบนะครับ จากพื้นดินนะครับ แล้วก็จะเป็นข้าง สวยงามแบบนี้นะครับ ใช้พื้นที่บ่หลายนะครับแต่ให้ผลผลิต เพียบเลย เหมือนกับอันนี้เพิ่นเพิ่นลกพักแล้วครับ โอ้ยสะอ่อนคักครับ นี่อันนี้ก็เป็นหมักเพชรนะครับ หมักเพชรก็งามงาม กำลังสิออกหมากนะครับ โอ้ยพุ่นนะเป็นพริกเครือขาวนะครับ เป็นพริกพื้นบ้านพริกนี้ทนครับ พริกนี้ทนปลูกและเก็บได้เป็นปีสองปี ถ้าดูแลดีๆนะครับ โอ้ยงามขนาดพูครับ ด้านนอกเพิ่นก็บ่ได้ให้ปล่อยให้ว่างนะครับมีฮอดหมักอึนะครับ หมักอึมีข่ามีหมักหุ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆมานับเบิ่งนะครับว่า หกต้นนี่ได้หมากฟัก จักหมากนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาสิพานับต้นหมากฟักก่อนนะครับว่ามีจักต้น ที่บอกไปหกต้น ซีแมนอีหลีบอนะครับเนาะ นี่เด้อครับต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ย่างไปอีกประมาณสี่เมตรนี่แหละครับ ต้นที่สามต้นที่สี่ ย่างมาอีกสี่เมตร ต้นที่ห้าต้นที่หก มาวันนี้สิพาเพื่อนๆมานับหมักฝักนะครับ นับแล้วไดนอวันนี้ เดี๋ยวจะนับ นับไปรวดเดียวเลยนะครับเนาะ ผมจะนับทางนี้เลย หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดเลยนะครับ ฝั่งนี้นับแล้ว สิบแปดสิบเก้า สาว สาวเอ็ดสาวสองสาวสาม สาวสี่สาวห้าสาวหก สาวเจ็ด สาวแปด สาวเก้า สามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับ สามสิบสองแล้ว สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า โอ้ สี่สิบเก้าแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง โอ้ย ตัวนี้ยังน้อยอยู่ หกสิบสาม หกสิบสามแล้วนะครับ มาลุ้นกันสิฮอดร้อยอยู่บ่ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดต้น โอ้ ผลผลิตมหาศาลนะครับ เห็นว่าเพิ่นเก็บไปแล้วประมาณ สองสามหมากแล้วนะครับ เกือบร้อยนะครับ หกต้นนี่ ถ้าปลูกจากร้อยต้นนี่มันสิได้หมากฝักจากหมากนะครับ โอ้ย มหาศาลอีหลีนะครับ หกต้น จากเมล็ดเพียงหกเมล็ดนะครับ สามารถให้ผลผลิตได้เกือบร้อยหมากนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งพืชนะครับ ที่น่าปลูกนะครับ ปลูกประดับก็ได้นะครับ และก็สามารถเก็บผลผลิตไว้จำหน่ายหรือไว้ขายนะครับ ได้นานหลายเดือนนะครับ อย่างต่ำๆคือสามเดือนนะครับ เก็บได้แน่ๆ สามเดือน ช่วงนี้ก็มักฟักกะราคาบ่แพงปานใดนะครับ แต่เราปลูกช่วงนี้ก็เก็บไว้ขายอีก สองสามเดือนได้นะครับ บ่มีปัญหาเลยมักฟัก ถ้าผมตีนะครับ ตีราคาหมากฟักนะครับ ถ้าขายหมาก หมากละเศร้าบาทนะครับนี่ ถ้าสมมุติขายหมากละเศร้าบาท ร้อยหน่วยนะครับ ถ้าตีร้อยหน่วยกลมๆก็คือ ถ้าเศร้าบาทก็สองพันบาทนะครับ แปลงนี้แค่หกต้นนะครับ หกต้นบ่ฮอดร้อยหน่วยนะครับก็เกือบฮอดนะครับ ก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับปลูกฟักแค่หกต้น ถ้าขายลูกละสามบาท ได้เงินพันกว่าบาท พันกว่าบาทนี้ หลังจากเก็บชุดนี้ยังสามารถออก ได้อีกอยู่นะครับแต่กสิบ อ่าฟักกสิบบ่หลาย อ่าคือชุดแรกนะครับเนาะก็จะมีเหลือปะปลาย นะครับแต่ถ้าบำรุงดีๆก็ อาจจะออกได้หลายเพื่อนๆอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งก็ ลองไปปลูก กันได้นะครับปลูกบ่ต้องปลูกหลายนะครับปลูกแค่นี้ พอดูแลง่ายนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับมื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ชมเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ